เอาละครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่ระยองนะครับมีกรณีของพนักงานปั๊มน้ำมันไปเติมน้ำมันให้ปรากฏว่าลูกค้าหัวร้อนนะฮะ
ค่ะ
ต่อยหน้าเธอแล้วเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วย
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะฮะไป เหมือนกับไปปิดฝากระโปรงให้ เป็นผู้หญิงนะครับพนักงานเป็นผู้หญิงนะฮะ เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนเห็นไหมฮะ
อืม
คือเลื่อนไปอีกหัวจ่าย เสร็จปุ๊บก็ไปจอด พนักงานคนเดิมเนี่ยแหละครับก็มาเติมน้ำมันให้
อืม
นะฮะแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันเอาหัวจ่ายเนี่ยใส่ลงไป นะครับ แต่ปรากฏว่าทางเจ้าของรถเนี่ยเขาไม่รู้เขาไม่พอใจอะไร
อืม
คือประมาณว่าไปหาว่าทำพนักงานเนี่ยเหมือนแบบ กระแทกหัวจ่ายไปโดนรถของเขาแรงเกินไป นะฮะเดี๋ยวลองดูนะ
อืม
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร เนี่ยครับมาแล้วนะฮะ คือก็เดินลงมาแบบนี้ เนี่ยครับแล้วก็ต่อยแบบนี้จนร่วงลงไปแบบนี้คุณผู้ชมดูสิฮะ
โอ้ ค่ะ
โอ้โห
อืม
เนี่ยครับ คือผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันปตท.สาขาแม่น้ำคู ที่ปลวกแดงจังหวัดระยองเนี่ยนะฮะเขาโพสต์คลิปนี้ออกมาครับ เขาบอกว่าตนเองนั้นถูกลูกค้าชายรายหนึ่งเนี่ยต่อยก็ที่หน้าอย่างแรงครับเนื่องจากเดินมาปิดฝากระโปรงหน้ารถให้ แล้วก็เปิดหัวฉีดแล้วจะเติมน้ำมันให้แล้วเขาก็หาว่าไปกระแทกหัวฉีดเนี่ยแรงไป และมีการระบุนะว่าคุณเป็นผู้ชายหรือเปล่าคะ ทำร้ายได้ทอมก็เพศแม่เปล่าคะ
อืม
ความรับผิดชอบเนี่ยก็ไม่มีหนีอีกจิตใจทำด้วยอะไรคะผู้ชายเปล่าคะแบบนี้ไปใส่กระโปรงเถอะค่ะ ใครเจอรบกวนแจ้งด้วยนะคะและมีแฮชแท็กช่วยแชร์หน่อยนะคะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ หลังเรื่องนี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์ฮะผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่ปั๊มแห่งนี้ครับไปพบกับทางเจ้าของโพสต์เป็นสาวทอมนะฮะเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันก็เล่าให้ฟังบอกว่า เกิดเหตุวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาขณะที่ตัวเธอเองเนี่ยนะฮะเดินมาปิดฝากระโปรงรถเก๋งสีขาวให้กับลูกค้ารายหนึ่งที่เข้ามาใช้บริการที่ตู้แรก
เป็นไงเขาผลักเราแล้วเราก็ล้มเลย
ซึ่งขณะนั้นตนเองเนี่ยสังเกตเห็นว่าฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันเพเยออยู่ปิดไม่สนิท
ชกหรือผลักตอนนั้น แล้วเรา
ก็เลยเดินไปปิดให้เพราะปกติแล้วเนี่ยนะฮะ คือถ้าเกิดว่าพนักงานไปเห็นฝากระโปรงของลูกค้าที่ปิดไม่สนิทพนักงานเนี่ยทุกรายเลยนะเขาบอกต้องไปช่วยปิดให้เกรงว่าขับออกไปแล้วเดี๋ยวมันจะตีขึ้นมา
ค่ะ
เนี่ยนะฮะจากนั้นลูกค้าก็เคลื่อนรถเก๋งไปเติมที่อีกตู้หนึ่งเป็นตู้หัวจ่ายด้านหน้า เสร็จแล้วเธอก็เดินกลับไปนะฮะแล้วก็ไปหยิบหัวจ่ายน้ำมันเนี่ย มาเติมให้ เนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยชายรายนี้บอกว่าเหมือนกับไปกระแทกแรงไปจนไม่พอใจแล้วเข้าไปต่อยหน้าเธอจนกระทั่งล้มคว่ำไปกับพื้นฮะแล้วก็ขับรถหนีไปเลยตัวเธอเองนะครับก็หลังจากนั้นก็เอาภาพกล้องวงจรปิดไปแจ้งความนะครับกับทางพนักงานสอบสวนที่สภ.ปลวกแดงในข้อหาทำร้ายร่างกายและอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกุมตัวชายคนนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับลองฟังดูนะฮะ
ก็คือวันนั้นนะครับลูกค้าเขา จะเติม 95แต่ว่าเขาจอดอยู่หน้า9
อืม อืม อืม
ใช่แล้วทีเนี้ยลูกค้าเปิดฝากระโปรงหน้า เขากดผิดอย่างเงี้ยครับนี่ก็เลยจะเดินไปปิดให้
อืม
แล้วพอดีว่าลูกค้าเขาลงมาเขาบอกว่ามึงไม่ต้องเดี๋ยวกูปิดเองไม่รู้ว่าเขาหงุดหงิดมาจากไหนอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเขาว่าเนี่ยอารมณ์เสียแบบเห็นหน้าเขาก็อารมณ์เสียเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืมเราเสียบแรงไปหน่อยไหม
ไม่ครับก็เสียบปกติ
แต่เขา
เขาบอกว่าหนูเสียบแรงไป
อ๋อเขาเลยลงมาทำร้ายเรา
ใช่
เนี่ยแหละครับ ก็เป็นประเด็นนะฮะไม่น่าไปต่อยเลย
ค่ะ
เนอะแล้วดูดิตัวเบลอเบล่าอย่างนั้นนะฮะไปต่อยได้ยังไง ตัวเขาก็ตัวคุณก็ใหญ่เนอะ
อืม ค่ะ
เนี่ยครับ ไม่พอใจนะ
อืม
ดังแล้วนะฮะดาวรุ่งดวงใหม่